วันนี้เราจะมาเล่นเกม Terraria วันนี้เล่นรับปีใหม่วู้ นะก็ เล่นกันในโหมด single player เล่นแป๊บเดียวพอหอมปากหอมคอให้รู้ว่าได้เล่น Terraria แล้วงุ้งอะไรอย่างนี้ไปโอเค เดี๋ยวก็รอโหลด เมืองอะไรกันหน่อยแล้วกันนะเสียงข้างนอกดังแน่นอนเพราะวันนี้จะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คนทำกันปาร์ตี้กันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเสียงดังไปหมดโอเค รอหน่อย โหไม่รอแล้ว เดี๋ยวตัดกับไมค์หนึ่งช่วง สวัสดีครับกลับมานะกับเกม Terraria เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ ว่า งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับซอมบี้มาแน่นอน อุ้ยซอมบี้มาวิ่ง ซอมบี้มา Got the move like Jagger, got the move like Jagger, I got the move like Jagger. Let's show you. อ้าว ใช้วงสวิง วงสวิง วงสวิง วงอุ้ยซอมบี้ตึม อุ้ย อู้ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ หรือไฟ บัก Let's show you get the move like Jack โอ้โหซอมบี้ ซอมบี้ อู้ซอมบี้มา ปักไฟ Let's show you get the move like Jack ฮะ โอ้ยซอมบี้มาโอ้ยโอ้ยพี่ตาลอยได้ โอ้โห อุ้ย เอาเหรอเอาเหรอเป็นไงแล้ว ปลาหลักอยู่ตรงนี้แหละ ขุดดินขุดดินขุดดิน ตรงนี้มีไม้อยู่ตีเริ่มเช้าแล้วเย่ เริ่มเช้าแล้ว ทำบ้านด่วนเบย นะฮะเราจะทำไปประมาณ 3-4 part นะครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะฮะ ลงมาเร็วๆ ครับนะตอนนี้เราก็ขุดมาถึงข้างล่างแล้วนะฮะสลามมา อู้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 สลาม สลามเหรอฮะสลามเหรอ อู้ ไฟ สลามสลามเหรอฮะสลามสลาม อุ้ยอุ้ย อือหือ จุดไฟดิ อ้าวไฟอ่ะ เอาทอดมา โอเคปักกำแพงไว้ เร็วเร็วเร็วรีบขุดเวลาจำกัดเวลามีน้อยขี้เกียจทำคลิปยาวอัพลงยาก โอเคแล้วก็ผ่านไปกับหลายคืนนะฮะวันนี้ เอ้ยเราจะมีตัวอะไรมา เดี๋ยว อู้เกือบ ขังตัวเองนะฮะ ขี้เกียจเจอสลาม โอเคนะครับก็โอ้โห เราก็ต้องทำบ้านอยู่กันก่อนนะขั้นแรก นะครับก็ ตีไปเรื่อยๆก่อน โอเคเดี๋ยวขอจบ part หนึ่งวันเท่านี้ก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ part หนึ่งต้อนรับปีใหม่เย้สวัสดีปีใหม่ทุกคนยูฮู